อ๋อพวกเราดูเหมือนว่าที่หมู่บ้านแห่งนี้เนี่ยจะไม่มีน้ำมันนะ เราต้องผลิตน้ำมันให้พวกเขาอ่ะคุณยาย แงะฉันคิดไอเดียออกแล้ว ฉันว่าเราจะสร้างแบบว่าโรงปั๊มน้ำมันดีไหม ดีเหมือนกันคุณยาย เราจะได้หารายได้ด้วยไง นี่ไง ดูสิ มีรถแต่ไม่มีน้ำมันอ่ะนะอ่าคุณครูตามมาเร็วพวกเรา ตรงนี้นะครับ เราต้องไปสร้างนะครับ ปั๊มน้ำมันก่อนเดี๋ยวนะ รู้สึกว่าฝั่งนู้นก็จะมีแบบว่าสวนสนุกด้วยนะ ไปไปทางนี้พวกเรา ตรงนี้ก็เป็นหมู่บ้านหนึ่ง นั่นไงชิงช้าสวรรค์อยู่ตรงนู้นแน่ โอ้ไกลเหมือนกันแฮะ คุณยายมาเร็วๆสิ แงฉันหอบแล้วเนี่ยอ่า นี่ครับข้างหน้าเราจะสร้างปั๊มน้ำมันตรงนี้พวกเรา โอเค อ่ะ oil pump ตรงนี้เลย จึงเรียบร้อย ผลิตมานะครับตรงนี้ เป็นไงล่ะ ตรงนี้คือซูเปอร์นะครับ mega ต้องเสีย Robux นะ อันนี้ไม่เอา อ่า แล้วเราก็มาเก็บเงินตรงนี้นะ เนี่ยเห็นมาปึ๊บพอปั๊มปั๊มปั๊มปึ๊บแล้วก็เก็บเงินจึงได้เรียบร้อย อันนี้เป็นดีเซลเหรอ ราคาหนึ่งพันอ่ะคุณยายไปไหนเล่า เงฉันจะไปสร้างตรงโน้นของฉันบ้างอ่ะงะฉันจะแข่งกับแกเจ้าต่อตอร์ปิโด อะไรเนี่ย คุณยาย โอ้โห ดูคุณยายสิไปละโอ้โหวิ่งไปแล้ว อะไรเนี่ยแต่ละคน มา งั้นเราสร้างของเราก่อนนะครับ แข่งกับคุณยาย คุณครูไปสร้างสิ แล้วมาแข่งกัน โอเค พวกเรา อันนี้เท่าไหร่เนี่ยสองพันพันห้าตอนนี้เรามีอยู่สามร้อยนะครับ เราเก็บก่อน จึงครบหนึ่งพันแล้วดีเซล โอเค มาแล้วครับ อันนี้ดีเซลขึ้นมาแล้ว แล้วเราก็เก็บเงินไปเรื่อยๆ อันนี้เสีย Robux อะเท่าไหร่ร้อยสี่สิบเก้าใช่ไหมอ๋อสองร้อยสี่สิบเก้าหรอ จะเป็นซูเปอร์อะซื้อปั๊ม เรียบร้อย ขึ้นมาไหม จึบ มาแล้วนี่แบบซูเปอร์นะครับ อันนี้สามร้อยสี่สิบเก้าแล้วก็ฝั่งนี้เคาน์เตอร์ เออทางนี้กำแพง สร้างกำแพงก่อนมะ เอ้าไม่พอนะครับ มีอยู่แค่ร้อยแปดสิบสี่ไปเก็บตรงนี้ก่อน จึ๊บ อ่ะ มาแล้วนี่ เป็นไง ฮ่าฮ่าอ่ะสร้างประตูก่อนมะ เดี๋ยวนะไปเก็บเงินก่อนพวกเรา ตรงนี้ถึงมีพันแล้วพันเจ็ดแล้ว โอ้โห อะไรเยอะแยะเนี่ย เดี๋ยวนะ ขอสร้างประตูก่อนเพื่อความปลอดภัย ตรงนี้ จึ๊บ มีประตูขึ้นมาไหมอ่า มีประตูขึ้นมาแล้ว แล้วก็ข้างหน้าอะไรอ่ะ กำแพงเหรอ จึ๊บ อ๋อ นี่ไงเป็นกำแพงซ้อนอีกทีนะครับ แล้วก็มันมีป้ายด้วยนะเจ็ดร้อยห้าสิบอ่ะ ไปเติมก่อน เจอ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 โอ้โห ต้องวิ่งไปวิ่งมานะครับ ทุกคน เออ แต่บอกก่อนนะ มีดาบแบบว่าเอาไว้สู้กันได้ด้วยนะนี่เห็นมา
Oh my God.
ดูโอ้ไม่รู้จะไปฟันกับใครนะไปไปกันต่อ อ่ะ ข้างนอกมีเอ่อ อันนี้ห้าร้อยจึบห้าร้อยอันนี้เจ็ดร้อยห้า สิบ มีป้ายนะครับ นี่ครับ ป้าย เจ็ดศูนย์สอง ต่อ station นะครับ มาเติมน้ำมันที่นี่กันได้นะทุกคน Security Gate ตรงนี้ป้องกันนะครับ เผื่อมีคนมาขโมยน้ำมันพวกเรา นี่เป็นเลเซอร์นะครับ เราผ่านได้ปะปุ๊บ อ่ะ เราผ่านได้นะครับ คนอื่นน่าจะผ่านมาไม่ได้ มีโต๊ะตรงนี้หน่อย ถึง โอเค เก็บเงิน ปุ๊บ เรียบร้อยวางโต๊ะนะครับ เอาไว้ cast เกมตรงนี้ได้ <laughs> มาเล่นเกมนะครับ ปุ๊บ เอ่อ ตรงนี้เคาน์เตอร์ วางเคาน์เตอร์ front counter นะครับ วางไว้ตรงนี้ อ่า เผื่อใครมาใช้บริการนะครับ คิดเงินตรงนี้ได้เลย วาง gate ตรงนี้ จึบ เออ เดี๋ยวนะ ตรงนี้น่าจะเป็นปั๊มหรือเปล่า ลองดูนะครับ วางดู จึบ ใช่ไหม อ่า นี่ไง มาแล้วนะครับ เพื่อนๆจะคุ้นๆไหม ปั๊มน้ำมันเราจะเห็นอันนี้นะครับ ฝั่งนี้ก็วางด้วย จึง โอ้โห มืดแล้ว ทำไมไวจัง ยังไม่มีคนมาเติมน้ำมันนะครับ เพราะว่ายังสร้างไม่เสร็จเลย เออ เดี๋ยวนะ ฝั่งนี้อะไรเนี่ย โอ้โห ห้าพันแน่ เออ สามร้อย นี่ ป้ายโฆษณานะครับ แล้วก็ถังขยะ โอ้ น่ากินมากเลย อยากกินช็อกโกแลตจัง ปุ๊บ แล้วก็มาฝั่งนี้ อ๋อ นี่บิลบอร์ดนะครับ สองพัน อ๋อ มีรถมาแล้ว เติมน้ำมันไหม หนึ่งร้อยเหรียญเหรอ เราจะได้หนึ่งร้อยเหรียญใช่ไหม เรียบร้อยนะครับ ขอบคุณที่ใช้บริการนะครับ ไปแล้วนะครับ เอา <laughs> ผีหลอก โอ้ มาอีกคันแล้ว เติมน้ำมันก่อน นี่ จื๊บ หารายได้ก่อนนะครับ ง่า มาจากไหนก็ไม่รู้นะครับ ดู แล้วก็วิ่งไปตรงนู้น จื๊บ อ่ะ หายไป <laughs> มา ไม่เป็นไร เราสร้างต่อแล้วครับ ตอนนี้ผีไม่กลัวแล้ว กลัวเงินไม่มีตอนนี้ <laughs> จึ๊บ ถังขยะ ป้ายบิลบอร์ด ถนนพันห้า อ่ะ มีถนนเพิ่มขึ้นมา จึ๊บ อ่า เป็นไง โอ้โห นี่รถเท่ห้าร้อยแน่ มา เดี๋ยวเราเติมให้ จึ๊บ กดก่อน ขอโทษนะครับที่เหยียบ <laughs> โอ้พืด เรียบร้อย ได้ไปเลยเต็มๆ อันนี้รถตู้ โอ้ ใจเย็นๆ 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 เติมน้ำมันนะครับ โอเค อะไรครับ ดีเซลใช่ไหม อ่ะ ดีเซลนะครับ ตรงนี้เติมก่อน จึ๊บ เรียบร้อย ไม่ทันแล้วเนี่ย ปึ๊บ รถตู้ อ่ะ เติมก่อนนะครับ ปึ๊บ อ่า อันนี้ จึ๊บ สองร้อยเหรียญ เรียบร้อย มีอีกไหม โอเค ไม่ได้พักเลยนะครับ ตอนนี้ ขอไปข้างในก่อนแล้วกัน อันนี้สร้างหน้าต่างก่อน จึ๊บ หน้าต่างมา อ่า เรียบร้อยหน้าต่างมาแล้ว ตรงนี้ไม่มีไฟเลย สามพันห้า มีไฟหน่อย ว้าว เป็นไง สว่างขึ้นเยอะ นะ อันนี้ ห้าร้อย นะครับ สร้างเชลฟ์ก่อน จึ๊บ มีเชลฟ์นะครับ ปั๊มน้ำมันก็ต้องมีเชลฟ์ ไว้ช้อปปิ้งนะครับ เผื่อมีคนมาซื้ออะไหล่อะไรต่างๆ จึ๊บ อันนี้มีของนะครับ เต็มไปหมดเลย อันนี้กำแพง จึ๊บ ฝั่งนี้ หนึ่งพัน นะครับ เอ ที เอ็ม ตู้ เอ ที เอ็ม ต้องมีนะครับ ให้คนมาเบิกเงิน ชึบ อ่า มาแล้วตู้ เอ ที เอ็ม เรียบร้อย อ่า ดูเหมือนว่าข้างนอกเรายังสร้างไม่เสร็จนะ สร้างตรงนี้ก่อนละกัน จึ๊บ ปึ๊บ วางไว้ก่อนนะครับ ตรงนี้ทางเข้าอีกทางนะครับ คาแว็กนะครับ ไม่ใช่คาแว็กดิ car wash อ่ะ ที่ล้างรถนะครับ จึ๊บ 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 นี่ ฟึบ มาแล้ว ฟึบ โอ้
Oh my God.
ว้าว นี่มาล้างรถตรงนี้กันได้นะพวกเรา ปึ๊บ จึ๊บ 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 โอ้โห แต่ว่ารถยังไม่มานะครับ เดี๋ยวรอก่อน โอ้ เดี๋ยว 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 เราไม่ได้ เราไม่ได้จะใช้บริการ ยา โอ้ เดี๋ยว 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 ไปไม่ได้ ไปไม่ได้ โอ้โห โดนดีด โดนดีด แป๊บนึง หยุด หยุด หยุดก่อน หยุดก่อน โอเค ต้องรอรถมานะครับ เราไม่มีเด็กปั๊มอ่ะ เราต้องจ้างเด็กปั๊มหรือเปล่า น่าจะมีเด็กปั๊มนะเนี่ย จึ๊บ อันนี้เรียบร้อยแล้ว อันนี้ด้วย โอ้ เราไปชนคันอื่นอีก เอาเดี๋ยวก่อนสิ ยังไม่ได้เติมเลยคันโน้นน่ะ โอ้ โอ้ แต่ว่านี้ไม่มีใครใช้บริการเลย <laughs> โอ้ นี่ครับ อ่า แล้วก็เรามาข้างในก่อนดีกว่า ข้างในก็หมดแล้วนะ เหลือแต่ชั้นสอง ตรงนี้มีกาแฟ Slurpee ก็มีแล้ว โอเค เราขึ้นไปเลยชั้นสองนะครับ จึ๊บ บันได มาเลย ปึ๊บ ขึ้นมาข้างบนนะครับ โอ้โห แต่ราคา เดี๋ยว สองพันห้าร้อย เอาถูกๆก่อนละกัน สองพันห้าร้อย อันนี้โต๊ะนะครับ โอ้ เคาน์เตอร์ เบเกอรี่ เบเกอรี่เหรอ เอาเบเกอรี่ละกัน นี่ เบเกอรี่นะครับ อ่า ไปหาคุณยายดีกว่า คุณยายอยู่ไหนเอ่ย เจอ เออ เอ๊ะ นั่นรถใครอ่ะ ว้าว นั่นมัน คุณยายดิดาว โห นี่มันซุปเปอร์คาร์ดิ คุณยาย รอด้วย ขอขึ้นไปด้วยได้ไหมอ่ะ คุณยาย งา อยากนั่งรถคุณยายมานานแล้ว เดี๋ยวคุณยาย <laughs> คุณยายแกล้งอ่ะ คุณยาย อย่าขับหนีสิ งา ขอขึ้นหน่อย โอเค มาเร็วๆ เออ ช้าจริงๆเลยเจ้าต่อตอร์ปิโดเนี่ย ไปเยี่ยมปั๊มฉันหน่อยดู นี่ ปั๊มของคุณยายแกรนนี่ โอ้โห ปั๊มคุณยายโหดมากๆ อ่ะ คุณยายจะล้างรถเหรอ เดี๋ยวดู ล้างรถอย่างนี้ได้ด้วยเหรอ เดี๋ยว อ๋อ ครูบอดี้เป็นเด็กปั๊มนะครับ นี่ตรงนี้ แล้วเราจะเข้าไปยังไงอ่ะ คุณยายค่อยๆดิฟนะครับ ค่อยๆถอยจึ๊บ มาแล้วล้างรถ ว้าจึ๊บดู โอ้โห คุณยายล้างรถในปั๊มคุณยายนะครับ นี่คุณยายพาชมปั๊มหน่อยสิ ไปด้านหน้ากันหน่อย จึ๊บไปละ คุณยายพาดิฟ เนี่ยเกาะไว้ดีๆ จึ๊บ นี่ครับ ปั๊มน้ำมันของคุณยาย โอ้โห ขอลงไปดูหน่อยสิ ข้างในมีเหมือนเราไม่เอ่ย ตรงนี้ อ่า ตรงนี้มีเหมือนกันนะครับ ฝั่งนี้ก็แบบว่ามีเหมือนกันเลย แต่ชั้นบนน่าจะเต็มแล้ว ฝั่งนี้ก็มีพวกน้ำอัดลมต่างๆนะครับ ชั้นบนขอขึ้นไปดูหน่อยว้าว โอ้โห เต็มมาก ตรงนี้มีห้องน้ำนะครับ ข้างในเป็นโกดังของฉันแงะนี่ครับ ตรงนี้ก็จะมีพวกโดนัทต่างๆนะครับ คุณยายก็ขายอยู่ แล้วก็มีเบเกอรี่ ว้าว เยอะมากๆเลยนี่อะไรอ่ะ ต้นไม้ประดับนะครับ ส่วนฝั่งนี้ เอ่อ มีเก้าอี้ มีโต๊ะนะครับ ตรงนี้น่าจะหมดแล้วมั้ง โอเคทุกคนก็ปั๊มน้ำมันก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว โอเคทุกคนก็เรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าเกิดชอบคลิปนี้กันนะครับ ปั๊มน้ำมันของคุณยายนะ ก็อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้กับพวกเราด้วยนะสำหรับวันนี้ขอตัวไปแว้นกับคุณยายก่อน จับแน่นๆนะหลานๆไปแล้วคุณยายพาแว้น
และนี่ก็จบแล้วนะครับสำหรับคลิปพี่ต่อตอร์ปิโดที่ผมถ่ายมา เดี๋ยวผมจะไปส่งต่อและอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับ